สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมังกรครับนี่ก็คือดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดาวย้ายทั้งหมดห้าดวงด้วยกันนะครับดาวดวงแรกก็คือดาวอังคารจะย้ายในวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอยู่ไปจนถึงวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวอังคารจะย้ายจากช่องความเสียหายเข้าทับตัวตนนะครับเข้าสู่ลัคนาราศีมังกรเลยฉะนั้นในเดือนนี้นะครับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับจะค่อนข้างมีความขยันขันแข็งมีความลุยต่อสู้ฟันฝ่าเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าดาวอังคารหรือหมายเลขสามเปรียบเสมือนพละกำลังนะครับเปรียบเสมือนความกล้าบ้าบิ่นที่จะลุยในหลายๆเรื่องนะครับรวมถึงจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองกล้าสู้กล้าคิดในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะครับดาวอังคารยังเป็นดาวประจำช่องโชคลาภแล้วก็ช่องครอบครัวด้วยฉะนั้นเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่ค่อนข้างส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีมังกรเลยนะครับสำหรับดาวอังคารหรือหมายเลขสามที่มาทับตัวตนนะครับมาทับตัวเองอยู่ตรงนี้เดือนนี้นะครับชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสมีโชคลาภค่อนข้างสูงนะครับหรือมีผลต่างตอบแทนมีรายได้อะไรบางอย่างเข้ามาแต่ดาวมันสัมพันธ์กับเรื่องของความที่เป็นอุปสรรคด้วยนะครับฉะนั้นแล้วมีโอกาสที่เกิดอุปสรรคก่อนนะครับถึงจะได้โชคลาภหรืออาจจะมีเรื่องของปัญหามาก่อนแล้วถึงจะประสบความสำเร็จหรือมีโอกาสที่มีสิ่งที่ได้มาแล้วเกิดปัญหาตามมาได้ฉะนั้นให้รอบคอบไว้นะครับให้ระวังให้รอบคอบในหลายๆด้านในกรณีที่รู้ว่าตัวเองจะได้อะไรบางอย่างให้เรามองรอบด้านมองให้รอบคอบไปว่าจะมีปัญหาอะไรตามมาไหมนะครับแล้วก็ปิดปัญหานั้นให้เรียบร้อยมันจะทำให้คุณมีโอกาสที่เรียกว่าแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีนะครับหรือปัญหาอุปสรรคอาจจะได้มาจากความที่มันเกิดการยากลำบากก่อนก็ได้นะครับที่คุณจะต้องลุยจะต้องกล้าที่จะลุยหรือลงมือทำนั่นเองเดือนนี้คุณต้องลงมือทำนะครับเพื่อให้สมกับความหมายของดาวหรือพลังงานของดวงดาวที่เป็นดาวอังคารดาวอังคารอยู่ตรงนี้ถือว่าได้ตำแหน่งที่ดีนะครับดาวอังคารอยู่ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่มีพลังสูงสุดแล้วนะครับเขาเรียกว่าตำแหน่งมหาอุดฉะนั้นแล้วมหาอุดทับลัคนาเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากนะครับแต่ว่าชาวลัคนาราศีมังกรมีดาวประจำตัวคือดาวเสาร์หรือหมายเลขเจ็ดฉะนั้นจะค่อนข้างจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคนะครับมันมีเรื่องของอุปสรรคปัญหาที่จะต้องฟันฝ่าอยู่แต่ถือว่ามีความโชคดีนะครับโดยเฉพาะถ้าใครมีหมายเลขห้าอยู่ตรงนี้นะครับหมายเลขห้าเนี่ยจะเรียกว่าหมายถึงผู้ใหญ่นะครับหมายถึงคนที่จะมาคอยช่วยเหลือหรือคนรอบด้านคอยสนับสนุนค้ำชูคุณนะครับอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นสังคมนะครับหรือถ้าใครมีหมายเลขหกอยู่ตรงนี้นะก็ถือว่าส่งผลดีนะครับมีเรื่องของการงานมีเรื่องของบริวารที่มาคอยช่วยเหลือแล้วก็ทำให้คุณมีเสน่ห์มีความโดดเด่นด้วยแต่ถ้าคุณมีหมายเลขเจ็ดอยู่ตรงนี้อันนี้ก็หนักหน่อยนะครับถือว่าถ้าคุณมีหมายเลขเจ็ดอยู่คุณค่อนข้างเป็นคนที่มีความเครียดประจำตัวเลยนะครับแล้วก็มันจะต้องมีเรื่องให้คุณต้องมีรายจ่ายเกิดขึ้นหรือความรักอาจจะไม่ค่อยดีมากก็ได้ในช่วงนี้ฉะนั้นแล้วต้องไปดูนะครับว่าคุณมีเลขประจำตัวอยู่ตรงนี้เป็นเลขอะไรนะครับก็คือดวงพื้นดวงของคุณนั่นเองนะครับเพราะว่าเราทุกคนจะมีดาวต่างกันนะครับใน ช่องที่มันอยู่ในลัคนาราศีเนี่ยดาวสิบดวงของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเลยนะครับก็ไปดูนะครับว่าคุณมีเลขอะไรดาวดวงต่อไปที่จะย้ายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็คือดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์จะย้ายในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์อยู่ไปจนถึงวันที่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวอาทิตย์นะครับจะย้ายจากช่องตัวตนเข้าสู่ช่องการเงินนะครับฉะนั้นดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเรื่องของความโดดเด่นนะครับเป็นเรื่องของอำนาจนะครับหรือเป็นเรื่องของความรับผิดชอบก็ได้ฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีมังกรครับจะมีเรื่องของความโดดเด่นจะมีเรื่องของการเงินที่ค่อนข้างโดดเด่นนะหรือจะใช้จ่ายเงินอย่างเรียกว่าเงินที่มันเป็นเรื่องของที่มันจำเป็นต้องจ่ายนะครับอาจจะแบบเยอะขึ้นก็ได้นะครับหรือมีเรื่องของการร้อนเงินเกิดขึ้นก็ได้นะเพราะว่าดาวอาทิตย์ของคุณเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับโรคภัยนะครับหรือถ้าเป็นภาษาโบราณเขาเรียกว่าช่องมรณะนั้นเข้ามาสู่การเงินคุณมีโอกาสที่จะต้องใช้เงินจ่ายเงินไปเยอะๆได้นะครับหรือบางทีต้องจ่ายเงินในเรื่องของสุขภาพก็ได้แต่ถ้าใครทำอาชีพเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาให้คนอื่นนะครับหมอพยาบาลหรืออาชีพเป็นที่ปรึกษาอะไรพวกนี้เดือนนี้จะค่อนข้างทำให้คุณมีรายได้ที่ค่อนข้างดีเลยเช่นเดียวกันนะครับถ้าคุณมีหมายเลขห้าอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับแล้วก็ทำให้เรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยมันเบาบางลงนะครับแต่ถ้าคุณมีหมายเลขสามอยู่ก็อาจจะแย่หน่อยนะครับเพราะว่าเออมันส่งผลไม่ค่อยดีกับดาวอาทิตย์สักเท่าไหร่เพราะว่าเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะครับฉะนั้นในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับก่อนที่ดาวจะย้ายเนี่ยคุณอาจจะต้องรอบคอบในเรื่องการใช้เงินนะครับแล้วก็วางแผนเรื่องการเงินให้ดีเพราะว่ามีโอกาสที่คุณจะต้องจ่ายเงินนะครับหรือโอกาสที่จะต้องใช้เงินในช่วงปลายเดือนก็เป็นได้นะครับดาวดวงต่อไปที่จะย้ายนะครับก็คือดาวศุกร์นั่นเองดาวศุกร์จะย้ายในวันเดียวกันเลยก็คือวันที่สิบสามกุมภาพันธ์จะอยู่ถึงวันที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับดาวศุกร์เป็นดาวเกี่ยวข้องกับความรักความสวยงามนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับการงานของชาวลัคนาราศีมังกรด้วยดาวศุกร์จะย้ายเข้าทับลัคนานะครับแปลว่างานเข้าแล้วนะครับมีงานแน่นอนนะมีงานมีอาจจะมีงานใหม่ๆเกิดขึ้นอาจจะมีเรื่องของการงานที่มันเข้ามานะครับถ้าใครมีงานต้องการงานเป็นจ็อบจ็อบเนี่ยนะครับในเดือนนี้นะจะมีงานเข้าหาตัวคุณแน่นอนนะครับเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะครับจะมีเรื่องของเสน่ห์มีเรื่องของความดูดีนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามความดูดีความมีเสน่ห์ด้วยฉะนั้นเดือนนี้นะตัวของชาวลัคนาราศีมังกรค่อนข้างมีเสน่ห์ค่อนข้างสูงเลยนะครับแล้วก็มีเรื่องของความสำเร็จใหม่ๆในเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะครับดาวหลายๆดวงค่อนข้างสัมพันธ์กันจากต้นเดือนนะครับแปลว่าถ้าคุณขยันขันแข็งและลุยสู้นะครับในเรื่องของการงานเนี่ยในเดือนนี้คุณจะค่อนข้างมีความประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มีความโชคดีเกิดขึ้นเพราะว่าดาวที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภนะครับหรือความโชคดีเนี่ยมาทับตัวเองด้วยและยิ่งถ้าคุณมีหมายเลขสามอยู่ตรงนี้นะครับหรือคุณมีหมายเลขห้าอยู่ตรงนี้นะทับลัคนาอยู่อย่างนี้นะครับยิ่งดีเลยนะครับเพราะว่าทั้งหมายเลขห้านะครับหมายเลขห้าเนี่ยจะเข้าได้ดีกับหมายเลขสามแล้วก็หมายเลขหกที่จรเข้ามาทับลัคนานะครับซึ่งคุณจะมีความราบรื่นจะมีคนมาคอยช่วยเหลือนะครับแล้วถ้าตามพื้นดวงใครมีหมายเลขห้าทับลัคนาอยู่อย่างนี้ก็แปลว่าเป็นคนที่เก่งและเป็นคนที่ฉลาดนะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยถ้าใครมีหมายเลขห้าอยู่ตรงนี้นะครับก็ลองไปดูกันนะครับดาวดวงต่อไปที่จะย้ายในเดือนกุมภาพันธ์ก็คือดาวพุธนั่นเองดาวพุธจะย้ายในวันรุ่งขึ้นนะครับในวันที่สิบ สี่ กุมภาพันธ์อยู่ไปจนถึงวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพุธนะครับจะย้ายจากช่องตัวเองนะครับตัวตนเข้าสู่ช่องการเงิน ดาวพุธจะเกี่ยวข้องกับคำพูดการเจรจาการสื่อสารนะครับการติดต่อผู้คนนะส่วนในดวงของชาวลัคนาราศีมังกรดาวพุธยังเป็นดาวเกี่ยวข้องกับความสำเร็จและอุปสรรคด้วยฉะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีมังกรนะครับถ้าดาวพุธของคุณในตามพื้นดวงอยู่ในแบบจุดที่ดีนะดวงของชาวลัคนาราศีมังกรเดือนนี้จะค่อนข้างดีจากคำพูดนะครับจากการติดต่อสื่อสารผู้คนนะครับมีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้นแต่ดาวพุธของชาวลัคนาราศีมังกรเป็นดาวเกี่ยวข้องกับอุปสรรคด้วยฉะนั้นแล้วมันมักจะต้องเกิดอุปสรรคก่อนนะครับถึงจะเกิดความสำเร็จนะแต่ถ้าใครนะครับไม่เกิดอุปสรรคก่อนนะครับและสำเร็จแล้วเนี่ยระวังเรื่องของปัญหาที่จะตามมาภายหลังด้วยนะครับแล้วก็ในช่องนี้ของคุณต้องดูด้วยว่ามีดาวอะไรอยู่ด้วยนะครับถ้ามีหมายเลขแปดอยู่ก็ต้องระวังมากๆเลยเพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะสูญเสียหรือต้องจ่ายเงินหรือโดนหลอกโดนโกงได้นะครับในช่วงเดือนนี้โดยเฉพาะคนที่มีหมายเลขแปดอยู่นะครับแต่ทางตรงกันข้ามกันนะครับถ้าคุณมีหมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสองอยู่เนี่ยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะพูดจาอะไรไปคนก็ชอบคนก็รักหรือพูดจาอะไรไปคนก็เชื่อถือเชื่อฟังนะครับดาวดวงสุดท้ายที่จะย้ายในเดือนนี้ก็คือดาวเกตนะครับดาวเกตหรือหมายเลขเก้าเนี่ยจะย้ายในวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์อยู่ไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลยดาวเกตนะครับหมายถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจะย้ายจากช่องการเงินเข้าสู่ช่องสังคมฉะนั้นแล้วในเดือนนี้นะครับนอกจากคุณจะมีความโชคดีทางด้านการงานและการเงินและความโชคลาภด้วยคุณยังมีความโชคดีจากสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยนะครับคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่รอบตัวคอยคุ้มครองคุณนะถ้าตามความหมายของดาวเกตหรือหมายเลขเก้านะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือดาวเกตก็คือเรื่องเทคโนโลยีการสื่อสารนะครับเรื่องต่างประเทศต่างภาษานะครับฉะนั้นแล้วคุณมีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญนะครับได้ไปงานบุญต่างๆได้ไปเที่ยวได้ได้ไปพบปะคุยกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็ได้สมัยเรียนสมัยก่อนอะไรอย่างนี้นะครับมีโอกาสที่จะได้เจอกันหรือคุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเจอเพื่อนนะครับที่อยู่ไกลต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนเก่าที่ไม่ได้พบเจอกันมาตั้งนานอะไรแบบนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมังกรได้ในเดือนนี้นะครับดาวเกตไม่ว่าเจอกับดาวอะไรก็ส่งผลดีหมดนะครับเลขศูนย์ถึงเลขเก้าเลยนะครับเจอกับเลขศูนย์คุณก็อาจจะพบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพบกับปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเจอกับเลขหนึ่งนะครับถ้ามีมีเลขหนึ่งอยู่คุณก็จะมีความโดดเด่นในสังคมนะครับเรียกว่าค่อนข้างคนคอยติดตามคอยแบบอยากรู้เรื่องของคุณเลยนะครับจะมีความโด่งดังเกิดขึ้นหรือถ้าคุณมีเลขแปดอยู่อำนาจบารมีคุณก็จะสูงขึ้นนะครับในเดือนนี้ถ้าใครยังไม่รู้ว่าตัวเองมีดาวอะไรอยู่ข้างในนะครับก็ไปใช้ระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตได้นะครับสามารถไปผูกดวงที่นี่นะครับ add ไลน์นะครับ แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี นะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มผูกดวงใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่โค้ดเชิญสี่ห้าหกเพื่อใช้งานฟรีสามสิบวันนะครับใช้แค่สามสิบวันก็ได้นะครับหลังจากนั้นไม่ใช้เนี่ยมันจะไม่มีการเก็บเงินอะไรคุณทั้งสิ้นนะครับระบบก็จะหยุดการแจ้งเตือนนะครับแต่ในระหว่างสามสิบวันนะครับเวลาดาวย้ายมันจะมีดายเด้งเข้าไปตึ้งแล้วคุณก็สามารถที่จะไปกดอ่านดวงของคุณโดยเฉพาะเลยไม่ใช่ว่าคุณมันไม่เหมือนกับคุณมาฟังเในช่อง YouTube นี้นะครับคุณจะได้เห็นรายละเอียดที่อยู่ด้านในนะครับว่าคุณมีดาวอะไรอยู่ทั้งสิบดวงและสิบดวงเนี่ยเดือนนี้ดาวอะไรมันย้ายบ้างนะครับแล้วมันจะเกิดผลอะไรกับคุณถ้าเกิดผลดีคุณก็ก็ดีนะคุณอาจจะไปทำบุญเสริมเพิ่มบารมีให้ตัวเองได้ดีขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ถ้ามันเกิดผลไม่ดีนะครับคุณก็สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าแล้วก็ระวังตัวได้ดวงนะครับมันคือพลังงานที่เอื้อหรือเขาเรียกว่าเอื้อให้เกิดสิ่งนั้นๆนะฮะแต่ว่ามันจะเกิดไม่เกิดมันขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองถ้าคุณไม่รู้ดวงนะครับคุณก็ทำไปตามพลังงานของดวงดาวโดยที่คุณไม่รู้ตัวแต่ถ้าคุณรู้ตัวแล้วนะครับคุณไม่ทำไปตามพลังงานที่มันเอื้อให้เกิดชีวิตคุณก็จะไม่พบกับสิ่งที่มันส่งผลเสียคุณนั่นเองนะครับก็ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติถ้าคุณแชร์ต่อๆเนี่ยคุณมีโอกาสได้เงินแล้วก็ใช้ได้ฟรีด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา